จ้า ได้ปลานิลมาตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย ตัวละหนึ่งร้อยบาท เสร็จแล้วจ้าเอา สวัสดีจ้า วันนี้พามานะเหมือนเดิม มาพามาเบิงผักกระเฉดน้ำ งามงามน้อยหลายพี่นะ เต็มพืชเลย จะเก็บไปทำอะไรกินแกงส้มเนาะ แม่นแม่นแม่น แกงส้มจ้าแกงส้มนี่ เบิ้ง แกงส้มผักกระเฉดนะ วันนี้เมนูแกงส้มผักกระเฉดนี่ โห จัดไปเลยจ้า วันนี้มีใครโชคดีไหม ก็ดีไม่โชคดีโชคดีได้ยอดผักกระเฉดนี่แหละ โอ้โอ้โอ้ตกน้ำตกน้ำตกน้ำ นี่ เด็ดแตกปะปะเลย ผักกระเฉดน้ำ เด็ดแตกปะปะเลยจ้า อืม นี่ อ่อนๆเลย นี่ เดี๋ยวไปเก็บผักบุ้งใส่ด้วยนะ แกงผักกระเฉดใส่ผักบุ้งด้วย จะเข้ากันไหม ยืนอยู่แต่ฝั่งไหม <laughs> ยืนอยู่บนตะฝั่ง หายมากพุ่นพุ่นพวกนั้นเอาว่าได้ มันอยู่ในน้ำเก็บได้แต่น้ำฟังนี่แหละนี่ เดี๋ยวเก็บตามตะฝั่งไปเนาะ นี่ อวบๆสวยๆเลย ยามมื้อแลงจ้า ถ่ายวิวยามมื้อแลงให้ชม แล้วก็มาจบที่ตรงนี้ นี่ผักกระเฉด เออเฉดน้ำกองมาแล้วเนี่ย ยอดใหญ่ๆเลย เก็บมาจากนี่ เก็บมาจากหนองสานี่ มาจากหนองสานี่จ้า เดี๋ยวไปแกงส้ม ดูหน้าคนเก็บ จ้า ได้ปลานิลมาตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย ตัวละหนึ่งร้อยบาท ตัวหนึ่งกิโลเท่าไหร่ โลสี่ขีด <laughs> นี่ นี่ ชิ้น ชิ้นมันต้มไปสองชิ้นนี่ชิ้นที่สามจะใส่เป็นชิ้นเลยนะเนี่ย นี่อันนี้คือต้มแบบ แล้วก็มาตำให้ละเอียดกับพริกแกง พริกแกงตำเองไม่ค่อยแดง นี่ก็คือหม้อ นี่ แกงส้มนะจ้าวันนี้ อันนี้น้ำมะขามเปียก เดี๋ยวใส่ละลายน้ำเลย เนื้อปลา มันปุยฝ้ายเลยอ่ะ โอ้โห แล้วก็จะเป็นขั้นตอนการ ลอกอันนี้ออก ผักกระเฉด ลอกผักกระเฉดนะคะ ใส่ในน้ำเนี่ย ใส่ปลาชิ้นลงไปชิ้นหนึ่งนี่ ใส่ปลาชิ้นลงไปโต้หนึ่ง นี่ก็จะใส่ผัก นี่ผักเนี่ยผักกระเฉด ตามด้วยผักแค เสร็จแล้วจ้า แกงส้มผักกระเฉดดอกแค เยื่อเยื่อ ข้นมาก น้ำข้นมาก